Where are you มึงเจอกูแน่ มาเดะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนกันในเกม Phasmophobia วันนี้เราได้ไปซุ่มซ้อมจนฝีมือเราไม่ธรรมดากันแล้วว่ะ
เฮ้ย ไม่ธรรมดายังไง
ดูได้จากเลเวลของแต่ละคนกันเลยว่ะ
กูกูยี่สิบสองเนี่ยยี่สิบสองไม่ได้เป็น professional เหมือนคุณนะฮะ
หกสิบสาม
หกสิบสามไอ้บ้า ไปเล่นได้ยังไงต้องหกสิบสามไหนปาก
จากแรกๆคลิปสามจากคลิปสาม
ปากบอกว่ากลัว
part แรกเราเล่นกันมาเวลหนึ่งป่ะเวลหนึ่งเวลสองเวลสาม
เออเวลหนึ่งเวลสอง
โอ้โหก้าวกระโดดว่ะ
มึงอะกระโดดคนเดียวแล้วกูไม่กระโดดด้วยเลยเนี่ยฮะ
อ๋อ
โอเคกฎเราตอนนี้นะคะกฎเราก็คือ เราจะให้คนคนหนึ่งฮะ อยู่แค่ในรถ แล้วอีกคนหนึ่งเข้าไปในบ้านอ่าโดย
อ่า ย้ำนะครับถือเทียน
ถือเทียนเพียงเทียนเล่มเดียว โดยที่เขาจะต้องไม่ถือไฟฉายแล้วก็เข้าไปสืบข้อมูลนะ โดยคนคนนั้นเนี่ยจะออกจากบ้านไม่ได้ฮะอ่าเอาง่ายๆก็คือเราจะเข้าไปเซตกันก่อน เราจะเข้าไปเซตกล้อง
อ่าอ่า
เซตอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยหาห้อง
อ่า
แล้วจากนั้นเราจะส่งคนเข้าไป
อ่าฮะ
พร้อมกับกล้องบนหัวของเขา
อ่า
แล้วเราก็จะ
อ่าแล้วก็วอลหนึ่งเครื่องเราจะมีวอลคนละเครื่องเดี๋ยวผมซื้อ
ใช่
Spirit Box ให้อีกเครื่องหนึ่ง
ใช่ใช่
เดี๋ยว
เรา ก็จะ
set set up กันก่อนเลยดีกว่า
อ่าเราก็จะเข้าไปข้างในเพียงแค่คนเดียว แล้วคนข้างนอกเนี่ยก็จะคอยดูว่าตอนนี้ผีอยู่ระดับไหนแล้ว สติเท่าไหร่แล้ว คอยรายงานกับอีกคนนึง ส่วนอีกคนนึงก็มีหน้าที่ที่จะหาข้อมูลฮะ แล้วก็โดนผีหลอก
One hour later.
โอ้ย กูจะโดนแทนแล้วเนี่ยเดียววันนี้ผีผีวิ่งเร็วมาก ผีวิ่งเร็วมาก ในห้องโอ้โหมองไม่เห็น แต่มันคือการมองไม่เห็นนี่เอง
ไม่แอบ
โอ้โห กูตายก่อนเลยอ้าว
บอกว่าผีมาไปไหนวะ
เสียงมึงตัดอ่ะเออกูโดนไปแล้ว quest วันนี้ก็คือมี smudge stick นะฮะ แล้วก็มี
โอเคโอเคโอเค
อ่า Ghost Hunting นะฮะแล้วก็มี
อะไรกัน motion
motion sensor นะครับผม ตอนนี้เรามาเป่ายิงฉุบกันก่อนดีกว่าไปเป่ายิงฉุบ เราจะใช้ตัวแทนของไฟฉายสองอันเนี่ย เป็นตัวแทนของกรรไกรกล้องเป็นค้อนแล้วก็ motion sensor เนี่ยเป็นกระดาษนะครับผมอ่าหันหลังฮะหันหลังฮะ
อ่า
นะ
หลังอยู่ครับ
อ่า
อะไรครับ
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
อะไรอะกระดาษเหมือนกันเหรอ เอาใหม่อีกใหม่อีกใหม่อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
สาม สอง หนึ่ง
ครับ <laughs>
อู้อีกแล้วเหรอ มึงไปบ้างปะ อุ้ยตรงนี้สิบ สิบเอ็ด
ไหนครับอีกแล้วครับเปิดเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟ
โอ้สิบ เก้า
ตรงไหนตรงไหนครับตรงไหน
อู้ตรงนี้แหละฮะผมว่าใช่ฮะตรงนี้เลยฮะ
ตรงไหนตรงไหน ห้องนี้เหรอครับ
นี่ฮะ
โอเคครับโอเคครับ
ห้องนี้เลยฮะ
ไหนวะ เปล่าครับผมบิวครับไม่มีอะไร
เฮ้ย บิวทำไม
นะครับไปครับเตรียมเตรียมของมาเซตกันก่อน โอเคครับโอเคครับ
โอ้ย โอ้ยทำไมมันเจอเร็วอย่างนี้
มาเร็วข้างงานเร็วครับไม่ตายครับไม่ตายเราจะไม่มีใครตายอยู่แล้ว ปิดไฟด้วยนะเดี๋ยวจะปิดไฟนะเข้าไปอยู่ข้างในนะเข้าข้างในสุดเลยนะ
อ่าอ่า
ปิดไฟห้องนั้นด้วย
ไอ้เนี่ยไฟดับหมดแล้วอ๋อยังอยู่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 สองอยู่สองไปละติดละติดละ
เดี๋ยว เอาอันนี้มาปะ
ไม่ได้เอาอะไรมาเอาแค่เทียนมาใช่อยู่ในห้อง
อันนี้อะไรอยู่ในห้องเหรอ เอ้าไม่เอาออกมาก่อนนะ ช่องเข้าไปเข้าไปเอาให้มึงอีกมั้ยเนี่ย
เออเข้ามาเอามาให้กูเดี๋ยวกูอยู่ข้างในนะคนเนี้ยคนเดียวเอง
อยู่ข้างในห้องห้องไหน
ห้องเล็กห้องเล็ก
ในสุด
เออ
เคเค เปิดประตูให้หน่อยดิ
ประตูไหนโอ้ มีอะไรบ้าง
อย่าเพิ่งเปิดนะ
อ่ามีอะไร
เอาอย่าเอานี้มาให้
อ่าอ่า
อุ้ย ห้ามเปิดไฟนะ ผมปิดไฟละ
อ่าอ่าเป็นไรเป็นไร
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
คอย save ด้วยครับ
คุยเลยคุยเลย
Hello guy Give us a sign Give us a sign
อยู่ในห้อง นั้นไว้นะ ครับ ทีมงานไปดู
Hello talking to me Hello talking to me please Fucking talking to me best ตอบเร็วๆดีวะ
กล้องก่อน ใจเย็นครับใจเย็นครับ
<laughs> Hello where are you
ใจเย็นครับดูอันนี้ให้อยู่ครับ
How old are you Where are you
สว่างไหมข้างใน
Where are you สว่างใช้ได้
ผม เสียงเทียน
Where are you
ไม่เจอ เรียกต่อไปครับ
Give us a sign
ออกออกมาดูข้างนอกด้วยนะออกมาดูสมุดด้วย นิ่ง อ่ะนิ่งหมดเลย
Give us a sign อุ๊ยไอ้เหี้ยไม่นิ่ง ไม่นิ่ง
อะไรอะไรครับอะไรอะไร
ไม่นิ่ง
อะไรอย่าเพิ่งออกครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกมาใจเย็นครับใจเย็นอะไรครับเมื่อกี้อะไรค
เชี่ยประตูเปิดประตูเปิด
ุณคุณบอกผมก่อน
ประตูเปิด ประตูเปิดครับ
บอกทีมงาน
ประตูเปิด
ประตูเปิดแล้วครับ
ผมสัมผัสได้ ผมสัมผัสได้ว่าประตูเปิด
ประตูเปิด
มันดักแอดเลยอ่ะ มันเปิดเองแง้มออกมาเลยอ่ะเปิดฮะประตูเปิดฮะ
ประตูเปิดใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไปออกออกมาข้างนอกก่อนครับออกมาไม่ต้องไม่ต้องข้างนอกออกมาห้องห้องห้องผีครับห้องผี
คุณอยู่ไหนฮะ คุณตอนนี้คุณอยู่ไหน
กำลังเข้าไปครับทีมงานกำลังเข้าไปครับใจเย็นครับ
เข้ามาแล้วบอกผมด้วยครับ เข้ามาแล้วบอกผมด้วย
เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ
ปากสั่นปากสั่น
ห้องมืดมากเลยครับแม่เจ้า
เฮ้ยเนี่ยมันล็อกอ่ะเฮ้ย
ใครเปิดประตูครับ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมานี่ก่อน
เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
คุณอยู่ไหนอะไปไฟไปไฟไปไฟโอ้
นี่ครับอยู่นี่
เขียนไหมฮะ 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 โอ
นี่ครับ fingerprint fingerprint
้ fingerprint ฮะ มี fingerprint ฮะ
ผมมาครับผมมาผมเอากล้องก่อนครับ
เอ่ม เอ่อคุณช่วยดูดูสมุดให้ทีนะครับผมจะอยู่ในนี้ต่อฮะ
นะครับผมดูอยู่ครับคุณดูครับ
ผมผมจะฟังเสียงของเขาเอง
คุณเรื่องมาเลยครับเรื่องมาต่อเลย ผมมา ถ่ายแล้วผมออกไป
Hello guy Hello guy Give us a sign Please dude I love you Give us a sign Give us a sign please
มี freezing fingerprint
Okay where where are you
กล้อง กล้องอยู่ไหนวะ
ไอเนี่ยมันมามันมามันมาอยู่ในห้องอยู่ในห้องมันแสดงตัวแสดงตัวแสดงตัวอยู่ในห้อง
มาไหนครับมา
มันร้องร้องอยู่ในห้อง
ไม่น่าทันไม่น่าทันหน้าตาเป็นไงครับหน้าตาเป็นไงครับ
ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็นฮะ
กำลังส่งทีมงานเข้าไปครับทีมงานกำลังเข้าไปครับแป๊บนึงครับทีมงานกำลังส่งไปถ่ายรูปครับ
ไม่เห็นไม่เห็นฮะ ไม่เห็นฮะไม่เห็นฮะ ไม่ทันแล้วฮะเข้าไปแล้วฮะเข้าไปแล้ว
<laughs> ทีมงานมีหน้าที่ถ่ายรูปครับ
เข้าไปฮะเข้าไปฮะ
โอเคครับโอเคครับทีมงานกำลังเข้าไปครับโคตรมืดเลยครับโคตรหลอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเล่นประตูป่ะครับ
ไม่ครับผมไม่ได้เล่นครับเมื่อกี้หัว
อุ้ย shit holy shit ทีมงานเห็นผีครับ
<laughs> พี่ครับ
เป็นผีผู้หญิงครับ
ใช่ใช่ครับ
วัยกำลังโตครับขนลุกสู้เลยครับไปแล้วครับทีมงานไปแล้วครับถ่ายรูปเสร็จแล้วครับ
กลางโตเลยครับ
เจอกันครับ ตอนนี้ต้องการอี
เออ
เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ ห้าครับ อี เอ็ม เอฟ อยู่ที่คุณหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ได้อยู่ที่ผมฮะช่วยช่วยเอามาให้ผมด้วยครับผม
ถ้าเวทต้องการ Spirit Box ครับมันตอบ Spirit Spirit Box ไหมแต่มันมีรอยเท้านะ
ถ้าตอบผมผมสามารถออกได้เลยไหมฮะ
ครับครับครับคุณเสร็จภารกิจเลยครับ
ไอสัตว์ตอบกู
กว่าตอบเดี๋ยวผมเอาเอา อี เอ็ม เอฟ ไปให้ครับ
Hello Hello guy give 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 us a sign please give us a sign please
Give me alone
I'm I'm alone uh I'm uh talking to me
แป๊บนึงครับอย่าเพิ่งเรียกครับอย่าเพิ่งเรียกทีมงานกำลังเข้าไปแล้วเดี๋ยวทีมงานโดนผีหลอกครับใจเย็นครับ
ผมกลัวครับผมกลัว
อู้อย่างหลอนเลยครับทีมงานผมวางวางไว้ตรงเตียงห้องสมุดนะครับ
เอ่อช่วยเอาเข้ามาเออช่วยโอ้โหครับครับครับพี่ครับ
ไปแล้วครับมาเอาครับมาเอาครับ มาเอาครับ
มองไม่เห็นนะมันมองไม่เห็นฮะ
<laughs> ทีมงานช่วยได้แค่นี้ครับเมื่อกี้ทีมงานเห็นผีครับ
มองไม่เห็นฮะ
ถือเทียนถือเทียนครับมันอยู่ตรง
มองไม่เห็นนะเนี่ย
อยู่ตรงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทางให้เดี๋ยวแป๊บนึงรอกลับ
อ่าฮะฮะฮะ
คุณยืนตรงนั้นก่อนครับคุณยืนก่อนคุณยืนก่อนนะ
ผมกำลังไปเอาเทียนนะผมเอาผมเอาเทียนอยู่ฮะผมเอาเทียนอยู่
คุณยืนตรงนั้นก่อน เอาเทียนมาครับไปเอาเทียนไปเอาเทียน
อ่าครับ ครับแล้วไงต่อฮะ
เอาเทียนดีกว่าครับตัวขอจับ
อ่า อ่าผมอยู่ตรงเตียงฮะ
นะครับเห็นเห็น อี เอ็ม เอฟ ไหม
อ่าเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เห็นนี่ๆครับเตียงข้างๆครับครับครับหยิบนะครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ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 เฮ้ยไอ้เหี้ย
ครับเข้าห้องมาเลยครับ อุ้ย <laughs> อะไรครับอะไร ใจเย็นครับใจเย็นตั้งสติครับตั้งสติ ผมดูค่า sanity คุณก่อนคุณสี่สองแล้วครับ
ผม
นี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
มันมันแห่ผมครับมันแห่ผม
อี เอ็มเอฟ ดังไหม
มันปิดประตูแห่ครับมันติดประตูแห่
ครับ ลอง
ดักดักมากครับดัก
ลองคุยแล้วลองคุย
อ่ะอ่ะอ่ะ say hello อ่ะ
มันตอบไหมมันตอบไหมครับ
hello hello dude อ่ะอ่ะ
อุ้ยสิบครับเมื่อกี้สิบเมื่อกี้สิบ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวผมเรียกชื่อมันนะ smudge stick ไม่ขึ้นเลยว่ะ อ่าแพทริเซีย
โอ้ย ขอ
แพทริเซียเทระ
ขออนุญาตครับ
kill him
โอ้ย โอ้ยเหี้ย
มาครับเดี๋ยวผมดูให้อยู่ครับ
เนี่ยมันกระตุกมันกระตุกเนี่ยมันกระตุกมากมันกระตุก ไม่รู้ทำไมแต่กระตุกมากครับตอนนี้ผมกระตุกฮะ ผมผมสัมผัสได้ว่าว่าเขาพยายามกระตุกตัวผม
ครับ รู้แล้วครับผมเห็น อยู่ครับ ผมดูคุณอยู่ครับ ทีมงานดูคุณอยู่ครับ
ผม
Kill him Kill me
<laughs> ไอทีมงานเวร
Kill me please อุ๊ย ขึ้น ห้า นะครับ <chuckles>
ผม
สี่แล้วครับ ลงมา สี่ แล้วครับ
พี่อ่าขึ้นอีเมสขึ้นสองแล้วครับอีเมสขึ้นสองแล้วครับ เขาเขาอยู่
เคครับเคครับ เรียกครับกระตุ้น
ผมผม
เอ่อ ชื่ออะไรวะ
โอ้ย
Patricia ครับ อะไรครับ อะไร
เขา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 เตรียมเล่นผมแล้วครับเขาเตรียมเล่นผมแล้วเขาเขาเดินมาแล้วฮะ
อะไร ใจเย็นครับ อะไรครับ อะไรครับ
เขา
คุณใจเย็นครับคุณใจเย็นๆคุณใจเย็นๆ
เออมารีบ มารับผมหน่อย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  เนี่ยมันสี่แล้วเนี่ยสี่สี่
คุณใจเย็นครับครับ ๆผม ผม
สี่สี่มารับ
ครับ ๆผมเข้าไปครับ เข้า
มารับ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 ไปแล้วเว้ย
ใจเย็นครับ ครับ ไปแล้วครับ ผมผม ผม
ไม่
ผม ผมเข้าไปแล้ว ผม ผม ผมเข้าไปแล้วครับ ผมเข้าไปแล้ว <chuckles> ทีมงานครับส่งทีมงานเข้าไปแล้วครับ
เออเร็วเร็วครับเร็วฮะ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 ผมไม่มีแล้วฮะสติผมไม่อยู่แล้วฮะผมไม่ไหวแล้วฮะออกแล้วออกแล้ว
ใจเย็นครับ ผมแล้วครับออกมาเลยครับ ออกมาเลยครับออกมาเลยครับ ทีมงานเปิดไฟรออยู่ครับทีมงานเปิดไฟรออยู่ครับ
เออช่วยเอาโอ้ เมื่อกี้เขาเขาพยายามจะ
มาครับมาครับ ทีมงานรออยู่หน้าประตูครับ
เขาเขาพยายามจะเข้าประตูมาฮะแต่ว่า
สวิตช์ไฟครับ
เขาเขาแห่ผมฮะแต่เขาไม่โดนฮะเหมือนเขาจับแต่เขาเบ้าฮะ
เคครับผมว่าน่าจะ Banshee ครับ เมื่อกี้ขึ้น สี่ เหรอครับ
ขึ้นสี่ฮะขึ้นสี่
จัดเลยครับ จัดเลยครับ โอเคครับน่า
โอ้โห
ผมว่าน่าจะ Banshee ครับ
แล้วเทียน
ดูจากทรงแล้ว ไม่น่าจะ Wraith Wraith ไม่น่าจะเหยียบขนาดนั้น
โอ้
เดี๋ยวลองดูกล้องอีกสักที
สักครู่นะฮะ โอ้โหใจสั่น
เป็นไงครับข้างใน
ใจสั่นใจสั่นฮะ
อากาศดีไหม
อากาศดีดี ดีมากฮะ
<chuckles>
โอ้มันหนาวมันหนาวจับใจเลยเว้ยแบบกูกูกลัวมากๆเลย
ควันออกปากเลยไหมครับ <chuckles>
เอายูเอฟห้าก่อนแล้วมี fingerprint ใช่ไหม มี Banshee เพียงอย่างเดียวแล้วฮะ
ครับมีมีมี Fingerprint แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ น่าจะขึ้น ห้า เมื่อกี้ สี่ ใช่ไหม?
เออเมื่อกี้สี่ฮะ โอ้โหแบบใจสั่นนะใจสั่นมากฮะ
โอเคครับโอเคผม Banshee ครับ Banshee
โอ้
Banshee ครับ Banshee
<coughs> เหมือนเหมือนเหมือนเขาจะเดินมาหาผมฮะใจผมเต้นฮะแต่ว่าเหมือนกับว่า
ที่เป็นตัวเลยเหรอครับ
ไม่ไม่เห็นฮะไม่เห็นตัว
จำได้ว่าทีมงาน ทีมงานเห็นเป็นเงา แล้วเป็นตัวผู้หญิงเลย
<laughs>
<chuckles> ก่อนกำลังจะเข้าไป
คือผม
ไปถ่ายรูป <chuckles>
คือคือผมเห็นเป็นเสียงฮะผมผมรู้สึกเหมือนเขาเข้ามาในห้องฮะแต่ว่าแต่ว่าเขา
แรงครับบ้านหลัง
เขา แรงฮะแรง
หลังนี้แรงนะครับ
แรงแรงใช้ได้ฮะแรงกระเด็นเลยฮะ
แรงจริงครับแรงจริงครับขนาดทีมงาน
ผลักกระเด็นได้เลยฮะ
กำลังเข้าไปถ่ายรูปยังหลอนเลยครับ โอเคครับตอบบัญ
โอ้โห
Banshee นะครับ Banshee
บัญชีเหอะถูกต้องครับผม
โอ้โฮเฉียบคมครับ quest ไม่ผ่านสัก
โอ้โห
quest เลย ครับ
โอ้โห
ผ่าน quest เดียว
ผมใจ ผมใจสั่นแบบสุดๆเลยฮะ โอ้
ครับใจสั่นระรัว ระดุกระดิกเลยครับผม
โอ้โห
มาครับ
มือมือเย็นอะบอกเลยว่ามือเย็นเลยอะ โอ้ยอโลนเนี่ย
<laughs>
ยินดีด้วยครับ คุณคุณได้สิทธิ์นั้นแล้วครับ สิทธิ์สิทธิ์
โอ้โฮ
สิทธิ์สิทธิ์นั้นเลยฮะ
Ghost จะร้องไห้ว่ะ กลับได้ไหม นั่งแท็กซี่กลับบ้าน
ลาออก
ผมใส่ ใส่เลยอะ
ผมผมขอลาออกจากรายการครับ อ่าผมเตรียมไฟฉายแล้วฮะเซตฮะเซตฮะเอานี่ไป
ไปครับเซต เซตของก่อนเซตของก่อน
อืม
เซตของก่อนเนาะ
เออเออเลย
ถืออะไรไปอะ อี เอ็ม เอฟ เหรอ
เอ่อเป็นเอ่อ thermo ครับ
ถือสมุดไปเลยแล้วกัน
thermo กับ
เซตน่ารัก
แล้วมีมีมี motion ไหมฮะ
เซตน่ารัก แต่คนอยู่ไม่น่ารัก
อ่ามีมี motion ไหมไม่มี
อุตส่าห์ลองหูฟังใหม่เนี่ยแม่ง
เดี๋ยว
โคตร surround เลยนะ
โอ้โห surround โอ้โหเมื่อกี้มัน surround มาก
<chuckles> คมชัดเลยอะคมชัดลึกอะ
ถ้าท่านผู้ชมสัมผัสได้แบบเมื่อกี้อะ
เก็บทุกเสียง
เมื่อกี้ได้แบบโดนไปสองทีนี่ดุ้งดุ้งเลยนะโอ้ตาที่แล้วยังยัง
ขอร้องอย่าให้มันอยู่ลึกเลย
ยังยังตาตึงใจอยู่เลยตาที่แล้วเนี่ยมันลึกมากอะมัน
อยู่ลึกแม่งหลอน
ตาที่แล้วคือมันอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งไงแล้วไม่สามารถออกจากตรงห้องนั้นได้แล้วมันคือการมันคือการขังดีๆนี่เองเว้ย
เหรอ?
มันเป็นอะไรที่แย่มากนะเว้ยกับการที่แบบว่าเข้าไปในห้องข้างในอะ
อือฮึ เราก็อยากโดนขังบ้างอะ
เอ้ยเอาว่ะ โอ้เดี๋ยวมันก็ปิดไฟแห่มึงหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
<chuckles> อยู่ไหนวะ บ้านหลังนี้แม่งชอบตรวจยาก
ตายแล้วฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมหาไม่เจอฮะ อาจจะชั้นสองหรือเปล่า มันน่าจะอยู่
โซเดมาคอม โซเดมาคอม ไปครับไปดูชั้นบนสุดเลย
น่าจะอยู่ข้างล่าง
เปิดไฟด้วยดีกว่า
เป็นไปได้ไหมที่อุ้ยตกใจ อืม อืมโอ้ย
<chuckles> อะไร
อะไร
<chuckles> ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรคุณคิดไปเอง
ไอ้ข้างบนฮะ ข้างบนข้างบนไม่คิดไปเองฮะข้างบนนี้เลยฮะ
อ้าว ชิบหายครับ <chuckles> โอ้
โอ้โห เก้าฮะข้างบนเก้าฮะ
เดี๋ยว ๆ ๆอย่าเพิ่ง หายตรงไหน เพิ่งอยู่กับผมก่อน อย่าเพิ่งรีบลง อยู่ตรงไหน
ผม นั่นแหละฮะตรงที่คุณยืนนะฮะ
มา ๆหาจุดก่อนชี้จุดก่อน
นั่นแหละฮะตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เทโมวางนะเนี่ย
ตรงนี้เหรอ? แป๊บหนึ่งผมเซต เซตเซตอะไรก่อน
ลงนะ
ไหนขอดูด้วยดิ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
หยิบ thermo ขึ้นมาเดี๋ยหยิบ thermo ชัดชัดไหมฮะชัด
โอ้โฮแม่งชัดว่ะ แม่งชัดว่ะ แม่งชัดว่ะ
ชัดเจนฮะ ชัดฮะชัดชัดมาก
โอ้โฮอยู่ลึกด้วย
ลึกมากฮะลง
เล่นเสียจุ๊กผีเลยแหละ เหมือน
ผมจะเซตกล้องไว้บน
โอ้โฮ เขียนแล้วครับ เขียนแล้วครับ เร็วมากเลยครับ
เร็วแล้วฮะ เขาเขียนแล้วล่ะฮะ
ครับ
มาแล้วฮะ
เขียนเร็วจัดเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งลงสิ
ผมไม่ได้ลงผมเซตกล้องอยู่
รอผมเซตไอ้นี่ก่อน
อุ๊ย
เชี่ย
อุ๊ย โอ้ย
อะไร
ทีมงานเจอครับทีมงานทีมงานทีมงานโดนแห่ครับทีมงาน ทีมงานโดนแห่ไปแล้วฮะ
เฮ้ย เอาลง ลง
ลงฮะลงฮะลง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 
ลงลง บรรยากาศแม่งได้ว่ะ พอถือเทียน
ได้ถือเทียนปุ๊บได้เลยเว้ย ต้องลองต้องลองข้างบนนะ ต้องลองอย่างเดียวฮะ
คิดว่าอยู่ กูเล่นอันนี้อยู่อะ Home Sweet Home The fuck
ผมส่งอะนะผมต้องทำอะไรต่อไหม
ว่า โอเค อย่าลืมไปถ่ายกระดูกด้วย
ได้ฮะได้ฮะ
ปิดไฟให้ผมด้วย ปิดไฟทางเดินให้ด้วย
ปิดทางเดินนะฮะ
เหม็นนะครับ กลิ่น กลิ่นฟุ้งเลยครับ
คุ้งเลยฮะ
กลิ่นอย่างฟุ้งอะครับ
ผมผมหาที่ปิดไฟไม่เจอฮะ เจอ โอเคเจอละ เออ
โอ้โฮ แม่ง What the fuck
มืดมืดไหมล่ะ
Hello
มันมืดใช้ได้นะ
Give us a sign
โอ้โหมืดเลยเนี่ ยปิดปุ๊บมืดเลย
Are you here?
Come here
โอเคเห็นละ ถ่ายรูปเรียบร้อยฮะ
โอ้ยเชี่ยไอสัตว์ ใครถ่ายเชี่ยอะไรโคตรดังเลย
<laughs> สัมผัส ผมถ่ายผมถ่ายผมถ่าย
ฮัลโหล
ขออภัยเลยฮะผมผมออกไปก็ได้ฮะผมออกจากบ้านก็ได้ฮะขออภัยจริงๆฮะ
Show yourself. Are you here with us? Hello. ไม่ตอบเลย Hello. Are you here? Are you here?
เนี่ยจุดสมุดสติ๊กยังอ่ะ
ไปแล้ว
มันไม่มันไม่ผ่านอ่ะสมุดสติ๊กอ่ะ
มันตรงไหนวะ Are you here? Are you here? Are you here? โมขึ้นมา
ฮะ ขึ้นทำอะไร พูดในพูดในไมค์พูดในไมค์พูดในไมค์ ไม่ได้ยิน
หาหน่อย
ทำไมต้องไปหา
เนี้ยต่ำกว่าว่ะ ตรงนี้เลยหน้าบันไดเลยพี่จอ
ตรงนั้นมีไอ้นี่อยู่นะไม่เป็นไร
เอ้ย มันมีการเห็นมันเลยแบบไม่โผล่ ถือขึ้นมาเนี่ยนึง
เออ
มัน วางการเขียนไว้ไหนอะ
ไม่ได้ยิน วางไว้ตรงบันไดเลยอะตรงหน้าบันไดเลยอะก้มๆดูเดี๋ยวก็เจอ
Are you มองไม่เห็น มองไม่เห็นขึ้นมาดิมองไม่เห็น
เฮ้ยก็เออมันมันมันล่าฮะมันหันฮะหันฮะ
Are you here?
หันฮะ หันฮะ
สัตว์หลัง
เนี่ย ไม่นะสูญเสียบุคลากร
มันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลยไม่ได้ยินเสียงเสียงมันอยู่ข้างหลังมันตามแบบตามอาจารย์
กูอยู่ข้างล่าง
ตัวปิวเลยอะ
เออ
ตัวแล้วครับขอหาอย่างเดียว เอ็ม เอส ไม่ก็ Spirit Box Spirit Spirit Box แม่งไม่ตอบเลยอ่ะ ไม่น่าใช่ละมั้งไม่ fingerprint ก็ Ghost Orb มีปะไม่มีใช่ไหม
ไม่เห็นให้ผมดูกดออฟสักครู่ฮะ ผมจะมีกล้องตอนคุณตายไหมดูดิ ไม่มีฮะถือว่าคุณ
เดี๋ยวมันมีกล้องหนึ่งยังไม่ได้เปิดอ่ะเนี่ยกล้องข้างหลังอ่ะข้างหลังตรงนั้นอ่ะลืมเปิดไปเปิดให้หน่อย กล้องข้างหลังตรงสวิตช์ไฟอ่ะ
ลองนะ
ผีตามอยู่ผีตามอยู่ไม่ต้องห่วงปลอดภัย <laughs> <chuckles> ไปครับไปครับ ทีมงานไปแล้วครับเอ้ยแขกรับเชิญไปแล้วครับ
คุณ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 ก็รู้ว่าทีมงานน่ะทีมงานโดนแห่ไปสามรอบแล้วนะสองสามรอบแล้ว ทีมงานใจสั่นนะ ใจสั่นก็เป็นกลัวก็เป็นนะทีมงานอ่ะ ผมขอลาออกผมขอลาออก
ต้องไปแล้วครับ ไปครับไปเร็วครับไปเร็วครับไปแล้วครับทีมงานต้องไปสวดแล้วครับไปเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟได้อุ่นใจไหมครับอุ่นใจไหม
อุ่นเหี้ยอะไรล่ะ
เดี๋ยว
เพื่อนกูแตกหมดแล้วน่ะ
อะไร
ให้กูอุ่นดีกว่า ข้างบนนี้ไฟอยู่ไหนวะ
เนี่ยแตกสุดเลยนี่นะ
ไฟอยู่ไหนวะข้างบนนะ
นู่นนู่นไปเปิดกล้องตรงนู้นก่อน
ตรงไหนอะ
นี่ไงเดินเดินเดินอันนั้นน่ะนั่นน่ะเนี่ยเปิดกล้องไหมเอ้า
เปิดชิบหายแล้ว
กล้องก็เปิดนี่หว่า
ชิบหายแล้ว
<laughs>
เฮ้ยไอเดียอย่าหัวเราะ ไม่ชอบคนหัวเราะก็รู้อยู่ โอ้ยโอ้ยคนมันเดิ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 นได้ยินโอ้ยโอ้ยมามามา
อุ๊ย อะไรได้ยินอยู่เสียงโคตรหนักเลยเสียงโคตรหนักเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดินอยู่
มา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 
ดูอยู่ดู
มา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 
อยู่ ยังยังยังไม่มายังไม่มายังไม่มาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนยังไม่มายังไม่มา
มา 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 ไม่ไปอยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
มันยังไม่มา
กูไม่อยู่แล้ว
ผีดูอยู่อย่าเพิ่ง
กูไม่อยู่แล้ว
อย่าเพิ่งมาดูก่อน
ไม่เอาแล้ว
<chuckles> เร็วเร็วเร็ว
ไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้ว
เร็วคุณต้องกล้าหน่อยคุณต้องกล้า
ไม่กล้าแล้วกูออกแล้วไม่ไหวแล้วเหี้ย
เร็วมันมันตรวจไม่ได้เสียเงินเราต้องเอาเงินจากค่าศพค่าทำศพก่อน
ไม่เอา
นี่ไงไฟแช็กอุ้ยเสียงไม่มีไม่มียังไม่มีเอ้ยทำไมกล้องไม่ติดวะงงว่ะอุตส่าห์วางแล้วนะ
ผมผมขอใช้จิตสัมผัส
เร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามา
ผมไม่อยู่ปากไปสัตว์ <laughs> ผมขอใช้ จิตสัมผัสในการในการเดา <laughs> work to เดาได้ไหมฮะ
มันเดายากไปขอขออีกอันนึงขอแค่อันเดียว มันเดายากไป
ขออะไรที่ยากเกินไปอ่ะเนี้ยมันตึกตึกใส่กูแล้วนะ ดูสมองดิเข้าไปแป๊บเดียวห้าสิบเลยนะเว้ย
ไม่ไม่เมื่อกี้มันยังไม่ได้หัน ดูมองอยู่มองอยู่
มันไม่หันแต่มันก็ตึกตึกอ่ะ
ได้เลยดิ โอ้โหยังอยู่คนเดียวเลย <chuckles> เร็วเร็วเรามาตอบเรามาดู เอ เอ็ม เอฟ หน่อยไม่ดังเลยอ่ะขอขอขอตัวอย่างเดียว
ดังเมื่อกี้มันดังเมื่อกี้มันดัง
ตัวอย่างเดียวแล้วค่อยเดาเลย ไม่มันดังไม่เยอะไงมันดูไม่ได้อย่างน้อยก็มามาขยับกล้องหน่อยก็ได้ให้มันใช้ได้อะกล้องมันใช้ไม่ได้วะมันเหมือนไปบังอะไรสักอย่าง
เหี้ย
เอออย่างนี้เลยครับทีมงานคุณภาพ
สัตว์เบียดมึงเลย
<chuckles> เอาละครับลองคุยกับมันดูครับเข้าไปขยับกล้องหน่อยก็ได้ลองลองเยื้องดึงมาแล้วก็เดินหน้ามานิดนึงเออสวยอ่ะครับไปครับ
ยืนตรงนี้ก่อน กูกูรู้ทางกูรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นฮัลโหล ฮัลโหล guy keep out of sight bitch
เออเดือดแล้วครับเดือดแล้วครับมันฆ่าเพื่อน
get out of sight you kill my friend you kill my friend you know this is my friend
<chuckles> เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
this is my friend
เดี๋ยวดูให้อย่าไปตรงนั้นอย่าไปนั้นตรงนั้นตรง
you kill my friend
ตรงที่กูตายเลยเห็นของมันอ่ะ
you kill my friend dude
Where are you?
เตรียมจุกบันไดไว้ เตรียมจุกบันไดแล้วดูให้อยู่
Show me. Dude, you kill my friend. Give us a sign. มาเดโดนกูใส่เลยมาเดมา
มันตอบเปล่า มันไม่ตอบเปล่าวะ
ทีมงาน ทีมงานดุจัดจัด
มันไม่ยอมตอบ
ทีมงานดุมาก Hey dude, where are you? Hello, where are you? Where are you? มึงเจอกูแน่มาเดมาเดด้วยความแข็งกร้าวว่ะ
เฮ้ย ร้อยว่ะร้อยว่ะ
Hello
ตอนนี้ วิทยุอยู่ ดูตัวให้อยู่
Hello
มาแล้วบอกนะ สี่แล้ว
Give us a sign please. มาว่ะมันกระพริบเหรอ
ลองตอบปากเปล่าดิ กระพริบเหรอ ดูให้อยู่กระพริบ
Hey hello Hello dude
ไฟอยู่เปล่า ข้างบน นี่ปิดไฟอยู่ใช่ไหม?
where are you?
ปิดไฟหรือเปิดไฟอะ ถ้าเปิดไฟมันน่าจะไม่ออก
เปิดไฟเปิดไฟ Hello
ปิดดิ ไปปิดดิ ไปปิด ไฟไม่งั้นไม่
What are you doing?
ไม่ออกอะ
แม่งกลัว มาดิวะ มาดิวะ
ลงไปปิดไฟเอาสักทีสิ ตัวนี้มันร้ายว่ะ
Hello อ่ะ
ดูให้อยู่ ดู ผี ดูให้อยู่ผีดู
you you kill my friend?
ด้วยกัน
Huh? You kill my friend. Hello.
<chuckles> Fuck you ดิ
Fuck you bitch. Give up a sign.
<chuckles> อย่าไปทางนี้นะ อย่าไปทางเทียนตรงเนี้ย มัน มันเหมือนมัน มันเดินอยู่แถว นั้น
Give us a sign.
อย่าไปทางนั้นด้วย อย่าไปทางหน้าด้วย
Hello.
มันเกิด อยู่ตรงบันไดไหม?
Hello. Give us a sign. You kill my friend?
<chuckles>
It's my family.
อุ๊ย ดู ดูวอให้อยู่
Hello.
วอ สี่ ห้า ไม่ตอบเลยว่ะ แม่ง
Huh.
โคตรหยิ่งอะ
What? Show me, show me, show me the body you. Show me,
ให้ ให้ผีลงไปดูไอ้นั่นได้ไหม?
show me, show me, bitch. Show me. Give us a sign.
ไม่ตอบสนองเลยว่ะ
มาเด้อย่าทีมงานโหดวะทีมงานโหดวะอะไรก็ไม่รู้ไม่ออกมาสักที เจอกูตะคอกใส่มึงก็กลัว
<laughs> ไม่ออกเลยว่ะ
ทีเงี้ย
<chuckles>
ทีนี้ละกลัวไอ้บ้า
พูด พูด เนี่ยขนาดสมองเหลือ สอง นะเนี่ย ไม่ยอมออกด้วย <chuckles> ด่าก็ไม่ออก <chuckles> ว่าใครอะ
หรือเพราะกูมีสมุดสติ๊กวะติดไว้กับตัวมันเลยไม่ทำอะไรกู
ฮะ ไม่ไม่จุด
กูมี
จุดดิ จุดหรือยังอะ
ฮะ
ลองขึ้นไปอีกทีก็ได้ ไม่ต้องกินเหรอ
ไม่ใช่สมุดสติ๊ก crucifix กูมี crucifix
ไม่ต้องกินอะไรทั้งนั้นอะ
กูมี crucifix
ไม่ ไม่หรอก ไม่หรอก มันอยู่ตรงบันได เมื่อกี้ไอ้สัส มี Crucifix กูยังแดกอยู่เลย <chuckles>
กูแดกอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่ายาไม่มีแล้วสมองก็เหลือศูนย์นะ
อา ต้องลุยแล้วครับ จังหวะนี้เราต้องหาหลักฐานให้ได้แล้วครับ นี่อยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ๊ย ที่พังวะ
มาดิวะ
ดูอยู่ ดูอยู่ ไปแอบเลย
มึงดูด้วยผีอยู่ไหน
มันอยู่ไหนวะดูอยู่ กำลังเดินหามันอยู่ โอ้ยเดินโคตรหนักกำลังลงบันไดกำลังลงบันไดนายแบบมากหุ่นโคตรผอมเพรียวโหน่ากลัวเลยโมเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วแล้วอ่ะอ่ะลงแล้วครับลงแล้วอยู่แอบห้องไหนอ่ะอ๋อโอเคมันมันกำลังไปตรงห้องน้ำนะไปอีกห้องห้องใหญ่เลยอ่ะอุ้ยอุ้ยกระตุกอะไรวะ
คริสโตเฟอร์เดวิด fuck you bitch
มันเดินไปนู่นนะเดินหายไปเลยไปตอบเลยแล้วกัน
ตอบว่ากูตอบเลยไว้นั้นนะ
ไม่รู้แล้วแต่เลยขอตอบสปิริตโอเคถูก
แม่ย้อยคริสโตเฟอร์เดวิด
เดือดจริงๆเพิ่งมาเดือดโอเคเราทำ challenge จบแล้วเราไป
จบแล้วเหรอ
จริงจังดีกว่า
จบแล้วเหรอจบแล้วจริงเหรอ
ใช่แล้วล่ะจบแล้วจบแล้วครับเดี๋ยวค่อยต่อ part หน้า <chuckles>
Revenant จริงด้วยเห็นปะผมว่าละ
เฮ้ยได้ห้าบาทว่ะ
ได้หกสิบว่ะ
โอเค
โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็จบกันไปแล้วครับกับ Phasmophobia สำหรับวันนี้นะฮะก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะฮะเนื่องจากอัดกันมานานแล้วก็ขอหยุดอธิบายขยายเนื้อความนะฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะหรือใครอยากให้เรามาโชว์เดี่ยวกันอีกรอบนึงนะโชว์เดี่ยวๆเลยโชว์เหนือเล่นคนเดียวไปเลยแบบวันนี้อีก
อ่า โชว์เหนือ เฮ้ย ให้โลกมันจำว่ะ
กดไลค์ฮะกดไลค์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับผมอยากเห็นพวกเราไปกรีดการ์ดที่ไหนก็ว่ามาเลยครับผมคอมเมนต์ฮะ
<chuckles> รอบหน้าอาจจะจัด challenge อีก <chuckles>
เอออาจจะมี challenge กันอีกก็ได้นะ
ให้พวกเราเข้าไปในบ้านเดี่ยวๆอีก <chuckles>
ถ้าเกิดท่านผู้ชม feedback ดีอะถ้า feedback ดีพวกผมก็ยินดีที่จะทำนะ
เป็นบัตรก่อน
โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ